รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเฉลิมเกียรติ ศรีคิรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำกุงหนองอิดุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ข้อตกลงในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง งานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น สังเกตการสอน มีการนิเทศ อบรมคุณธรรม จริยธรรม งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปีการศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามและผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนาขบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดผลและประเมินผล และให้ครูนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการพัฒนาส่งเสริมขบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สอง ด้านการบริหารการจัดการศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุม ชี้แจงบุคลากร และมอบหมายงาน โดยมีคณะกรรมการผู้เรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารและการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานพลังงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในออนไลน์ ร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning และ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านคำกุงหนองอิดุม มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนเพื่อการบริหารจัดการและการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาออนไลน์